สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านแฝดหลังนี้กันนะคะ ตามกันเข้ามาดูเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวานะคะ ด้านหน้าจอดรถได้สองคัน ทำหลังคาหน้าบ้านไว้แล้วนะคะ ไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็มีการต่อหลังคาออกมานะคะ ตามมาดูต่อกันในบ้านเลยนะคะ บ้านหลังนี้ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้สองคัน มีผ้าม่านทั้งหลัง แถมแอร์ให้สองเครื่องนะคะ ต่อเติมไว้ให้แล้ว พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่เจ้าของยังไม่เคยย้ายเข้ามาอยู่นะคะ ตอนแรกเจ้าของมีแผนจะย้ายที่ทำงานมาทำงานในเมือง แต่แผนเปลี่ยนเลยต้องปล่อยออกค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะไปดูห้องถัดไปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ มาชมกันค่ะ ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังนี้เจ้าของต่อเติมไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ เป็นลานซักล้างด้านหลังนะคะ มีประตูด้านข้างด้วยนะคะ สามารถเดินออกไปด้านข้างได้เลยค่ะ ซักผ้าเสร็จเอาผ้าออกไปตากจากด้านนี้ได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองขึ้นบันไดมาขวามือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ค่ะ บรรยากาศห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่กว้างเลยนะคะ มีแอร์ให้หนึ่งเครื่องค่ะ ห้องนอนใหญ่มีประตูเชื่อมกับ อ่า ห้องน้ำเลยนะคะ สามารถเข้าห้องน้ำจากทางนี้ได้เลยค่ะค่ะ ไปดูห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองก็จะมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องค่ะ นี่ห้องนอนห้องที่สามนะคะ ค่ะ บรรยากาศโดยรวมของชั้นสองนะคะ บรรยากาศโดยรวมของชั้นสอง ก็แบบนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ